ตอนสัญลักษณ์ขั้วแม่เหล็ก
ตันตัน
แม่เหล็กเหรอ
แม่เหล็กเหรอ
อี เอ้ยฉันค้นพบเรื่องที่น่าทึ่งเข้าแล้วล่ะบอกให้
ใจ เรื่องที่น่าทึ่งนั้นเหรอเนี่ย
ก็ใช่ดีเดี๋ยวจะแสดงให้ดูเป็นพิเศษกันละกันนะดูแลวขอบใจฉันด้วยนะเข้าใจหรือเปล่าทุกคน
ดูอะไรเหรอ
นี่ไง
ฮะ
ฟังนะพอเอาขั้วเหนือกับขั้วเหนือเข้ามาใกล้กันดูดิมันจะผลักออกจากกันเลย จุ๊บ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 เป้งเห็นไหมเป้ง ไปไงสุดยอดเปล่าฮะพอขั้วใต้ขั้วใต้มาเจอกันมันก็ผลักกันเป้งเหมือนกันล่ะจะบอกให้ดูนะดูนะเป้งเห็นป่ะเป้ง
เห็นแล้ว
เนี่ยนะแปลก
ไอ้สุดยอดเปล่าต่อจากนั้นนะที่สุดยอดยิ่งกว่านั้นยังมีอีกนะก็คือเมื่อขั้วเหนือขั้วใต้มาเจอกันมันจะโดดกันจวบจวบจวบเราจะบอกให้ นี่เห็นป่ะ เป็นการค้นพบที่สุดยอดพิเศษเลยฉันเป็นคนค้นพบแล้วเนี่ยบอกให้จารึกเลยจารึกเลย
ค้นพบเนี่ยนะแอน
แบบนี้ต้องได้รางวัลโนเบลอย่างแน่นอนอาจจะมีทีวีมาถ่ายทำข่าวด้วยโอ้งานนี้ดังแน่นอนเลยเราโอ้โห
ฝันเฟื่องเลย
นึกถึงภาพแล้ว
ฝันไกลจัง
ยืดดังแน่ดังแน่
แกทำเป็นไม่รู้ดีกว่าเนอะ
เอ้ย จริงด้วยเนอะไอ้เรื่องพันนี้เนี่ยนะใครๆเขาก็รู้ฉันนะรู้ตั้งแต่ตอนเรียนอนุบาล
ฮะ
ไอ้
แล้ว
ฮะ
นายนี่ไม่เอาไหนเลยจริงๆนะ
มันเบรก มันเบรกมันเบรกมันเบรก
สู้ฉันก็ไม่ได้
เอ้ยแกว่าฉันเหรอแกหาว่าฉันนี่รู้ช้าคนอื่น
ใช่อะสิปะโถเอ้ยของพันนี้เขาก็รู้กันมานานแล้ว
แกรู้ไหมว่าแกจะตายตอนเนี้ยโนบิตะแกรู้ตัวไหม
รู้เหมือนกันแหละ
ฮะเฮ้ยน้อยหยุดนะเจ้าป้าบังอาจนั่นจะโนบิตะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าอยู่เลย
เฮ้ยเจ้าโนบิตะนี่ถ้าหัดจำ pattern ที่ทำให้ใจแอนโกรธซะบ้างก็คงจะดีหรอกนะ
นั่นน่ะสินะ
เจ้าโนบิตะเบรกโอ้โหเข้าบ้านมาแล้ว
ช่วยด้วย
บังอาจที่ทำให้ฉันขายหน้าความแค้นในครั้งนี้ฉันจะไม่ลืมอย่างเด็ดขาดเลยทุกครั้งที่เห็นหน้าแกฉันจะซัดให้น่วมเลยวันนี้ฝากไว้ก่อนนะแต่ถ้าแกลงมาแล้วแกเจอแน่นอนบอกให้
น่ากลัวชะมัดเลยเนี่ยเขาพูดแบบนี้เลยนะเนี่ย
เออ
ได้ยินใช่ไหม
นายน่ะดันไม่ดูตาม้าตาเรือเองนี่นะ
เอาว่าฉันอีกแล้วทำอะไรสักอย่างไม่ได้เหรอ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะอาศัยอยู่เมืองเดียวกันเนี่ยนะแถมยังเรียนโรงเรียนเดียวกันอีกด้วยยังไงก็ต้องเจอหน้ากันอยู่ดีเลยนะ นะทำใจสบายๆเถอะนะมันต้องเจอกันอยู่ดี
นี่เอ้ยถ้าอย่างนั้นก็นึกวิธีทำให้ไม่ต้องเจอหน้ากันหน่อยไม่ได้ยังไงเล่า
ทำได้ซะที่ไหนเล่า อ้าวจริงด้วยจริงด้วยฮ่าแค่ไม่ต้องพบหน้ากันมันก็พอใช่ไหมเล่า
เฮ้ย จริงด้วยอะไรเหรอ จะเอาอะไรออกมาใช่ไหม
สัญลักษณ์ขั้วแม่เหล็ก นี่พอเอาไอ้นี่นะมาติดที่ตัวคนเครื่องหมายอันเดียวกันมันก็จะผลักกันส่วนเครื่องหมายต่างกันจะดูดกันถ้าอย่างนั้นมาลองทดสอบกันดูเถอะ
เหมือนเคยได้ยิน ได้
อ่ะ แปะนี่
อืม
ติดขั้วเหนือเอาไว้
อืม
แปะอึก ทางนี้นะก็ติดขั้วเหนือเหมือนกันแม่ครับพ่อเรียกหาอยู่ครับ
เอ๊ะอะไรกันนะ ค่ะมาแล้ว มีอะไรเหรอคะ
อ๋อ
โอ้โอ้
มันขั้วเหมือนกันขั้วเหมือน
เย้ยฮะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กันไง โอ้โห
โอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฮ่าไงนี่ถูกผลักเลยเห็นมั้ยเห็นมั้ย
สุดยอดนะสิ
เฮ้ยแปลกจังเลย
มีอะไรเหรอแม่
คือว่า โอ้ โอ้ ย
ทำอะไรอยู่เหรอฮะ
เฮ้ย ร่างกายขยับไปเองค่ะ
ฮะเย้ย ทำไมพอเข้าใกล้แล้วต้องวิ่งหนีด้วยเหรอฮะเฉยๆทำไมเล่าเฉย
ก็บอกว่ามันขยับไปเองอ่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอุ้ยโอ้ยตายแล้ว
จะไปไหนล่ะ ทำตัวดีๆได้ไหมเนี่ยฮะเฮ้ยเลิกได้สักทีเถอะน่า
อุ้ย อุ้ย อุ้ยกระโดดอีกแล้วอุ้ย เฮ้ยไม่ได้ทำบ้าซะหน่อยอ่ะ
หน่อยจะมาพูดแบบนี้อีก
ทะเลาะกันซะแล้วอ่ะดูสิ
นะไม่ต้องห่วงหรอกนะแค่เอาสัญลักษณ์ไปเปลี่ยนมันก็สิ้นเรื่องนี่นะ
เฮ้ย
เอาเจอะ เปลี่ยนเลยนี่
โอ้ยเยอะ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 อะไรกันเนี่ย เจอ
<laughs> ขอให้มีความสุข สรุปแล้วนะถ้าเอาขั้วใต้มาติดที่โนบิตะแล้วก็เอาไปติดที่ตัวใจแอนด้วยละก็
ใจแอนก็จะไม่มีวันเข้าใกล้ฉันได้ทีนี้นะก็ไม่ต้องกังวลเลยที่เจอหน้าใจแอนแล้วสินะเนี่ยโอ้ยดีใจจังเลย
ถ้าอย่างนั้นนะฉันเอาสัญลักษณ์ไปติดที่ตัวใจแอนก่อนเลยนะ
ฮะ ฝากด้วยนะโดเรมอน ลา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 
โนบิตะ นายสติดีหรือเปล่าเนี่ยออกมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้มันจะดีเหรอฮะ
เฮ้ยช่างฉันเถอะนะ
ขืนใจแอนมาเจอนายเข้าแล้วก็ได้แหลกไปชิ้นๆแน่เลยแหลกไปชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆหมอนั่นบอกว่าจะทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ ก็ปล่อยให้หมอนั่นทำสิ
เฮ้
ลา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 
ปล่อยให้เจ้าหมอนั่นทำไปสิงั้นเหรออุ้ยแบบนี้ชักน่าสนุกแล้วสิถ้าอย่างนั้นฮะขอดูหน่อยก็แล้วกันว่าเจอใจแอนแล้วจะทำยังไงโนบิตะเอ๋ยแหลกแน่
เจ้าโนบิตะถ้าเจอตัวแล้วก็ต้องอัดมันให้แหลกเป็นชิ้นแล้วบอกให้
แอนจ้าแอน
ฮะอะไรมีอะไรสเนียว
คือว่านะมานี่มานี่
ฮะ ไอ้ว่าไงนะมาอยู่ทางนั้นใช่ป่ะเดี๋ยวไปเลย
ลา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 
เจ้าโนบิตะแกหยุดแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ต้องขยับเขยื้อนตัวแล้วนะ
มาแล้วเหรอ
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยชนละ เฮ้ยแกจะอยู่เลยงานนี้
เอ๊ะเข้าใกล้มาแล้วสัญลักษณ์ล่ะฮะอยู่ไหน
สัญลักษณ์อะไร
ยังไม่ได้ติดเลย หลังยังว่างเปล่าอยู่เลยนี่นะ
อะไรของมันลูกเล่นลูกเล่นลูกเล่น
โนบิตะ
ลูกเล่น
เอาเลยเอ้ย
เฮ้ย
ใกล้กันแล้ว
อย่าอยู่เลย
อย่านะ
นี่นะวืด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 
แปะตึก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย ทำไมลอยแบบนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ย
โอ้ยโอ้ย รู้สึกว่าจะทันพอดีเลยล่ะ
โอ้ยหน่อยเลยหน่อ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 ยอย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลยไปไหน อย่าอยู่เลยเจ้าโนบิตะมานี่มานี่มานี่โอ้มันหลบไวเหลือเกินมันหลบไวเหลือเกิน
แน่จริงตามไม่ทันแน่ ตามมาเลยตามมาเลยตามไม่ทันสิแน่จริงแล้วก็
เอ้ย
เกิดอะไรของหมอนั่นน่ะทำไมถึงได้เร็วจีแบบนี้ล่ะมันยังไงกันแน่ล่ะเนี่ย
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้
อันไหนอันไหน
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะโอ้ยฉันเหนื่อยแล้วฉันคลานแล้ว
คลานเลยเหรอ
ฉันคลานเข้ามาต่อยแล้วโอ้ยหมดแรง
โนบิตะ
ไปก่อนแล้วนะ รอดมาได้เพราะสัญลักษณ์นี่แท้
ใช่ใช่ใช่ดีจังเลยนะ
ๆใช่แล้วใช่แล้วนี่สัญลักษณ์เนี่ยดูท่าจะใช้ได้หลายเรื่องเลยนะ
ฮะ อ่า เฮ้ยอะไร
ขอสัญลักษณ์หน่อยดิ
เจ๋เฮ้ยจะขอยืมเพิ่มอีกอย่างนั้นเหรอ
นะ ใช่แล้วใช่แล้ว
เอ้ยโถเอ้ยแล้วจะทำอะไรเหรอฮะจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะแบบนั้นเล่า
ฉันจะใช้มันในเรื่องที่ดีกันแล้วกันนะ คอยดูนะ
โอ้ยเอาไปเต็มเลย ห้ามเอาไปแกล้งคนเด็ดขาดเลยนะ
ลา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  มาแล้วไปก่อนนะคะ กำลังรออยู่เลย ติดขั้วเหนือเอาไว้ที่ตัวชิสุกะเลยนี่แน่ ไม่นะดีละ เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย เมื่อกี้แค่คิดตอนนี้ละของจริง น้องจ้า
ก็ให้
ชิสุกะ
เจ้าโนบิตะเอ้ย
จ๋า ใจแอน
นี่เล่นบวกปากเลยนี่นี่นี่มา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 นี่
ไม่มา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไป นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้ฉันไม่ยอมถูกผลักกระเด็นอย่างแน่นอนที่สุดฉันฝืนแล้วฉันฝืนฉันออกแรงเต็มที่แล้วแกหนีไม่พ้นเด็ดขาดหนีไม่พ้นเด็ดขาดจะถึงแล้วจะถึงแล้วอย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเชือกขา
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหว โอ้ยยอดเลย พลังของสัญลักษณ์แม่เหล็กนี่ร้ายกาจชะมัดเลย <laughs> ดูสิ ชิสุกะจ๋า อยู่ไหนแล้วเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วคราวนี้แหละ นี่เลย ว้ายว้ายว้าย ตายแล้วเฮ้ยตายแล้ว มันผิดขั้ว แย่แล้ว เอ๊ะนี่เราเป็นอะไรไปอ่ะชิซุกะจ๋า ชิซุกะจ๋า โนบิตะ จะไปไหนสิช่วยด้วยช่วยด้วยโนบิตะทำอะไรอ่ะขอโทษขอโทษนะชิซุกะ เฮ้ยใช่แล้วเราแค่เปลี่ยนมาติดขั้วเหนือก็พอแล้วนี่นะ ดึงไม่ออกด้วยเอาเฮ้ยจะโถเอ้ยเฮ้ยทำไงดีทำไงดีดึงไม่ออกก็ถอดซะเลยสิชิซุกะจ๋า
โอ้ย โอ้โหไม่ไหวแล้ว
ชิซุกะจ๋าอยู่ที่ไหนนะ
ไม่ไหวแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ชิซุกะ เรือชิซุกะจ๋าอ๋ออยู่ทางนี้นะเองกันเหรอ
เอ้ยเป็นผีลอยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหน้าเป็นสีม่วงมาเลยว้ายใจแอนใจแอนทำไมอะ
เออ
ทำไมต้องตามฉันมาด้วย
เออ
อืม
โดเรมอ
อ๋ออ๋อ
น ตายแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นกันหนึบเลยเอ้าเออเอ้า
โดเรมอนดึงใจแอนออกไปทีสิ
ฮะอะไรนะ
ออกไป
เอ้ยสองคนนั้นสนิทกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่รู้สินะเรื่องแบบนี้อ่ะ
โดเรมอนช่วยด้ว ย